โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอโซเยอร์เช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาสอนวิธีการ สุ่มซองควงแบบได้ถาวรเลยนะครับผมมีอยู่สูตรเดียวและจะเอามาแจกกับท่านผู้ชมนะครับ ดูคลิปให้จบแล้วก็ คอมเมนต์ว่าได้หรือไม่ได้นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีการแจกสูตร สูตรลูกซองควงมาใหม่นะครับผมเป็นลูกซองสีม่วงนะ เป็นซองควงสีม่วงแบบสวยจัดอ่ะผมบอกเลยผมอยากได้ผมเจอสูตรนี้มาผมเอามาแจกท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ครับก็เลยไม่ได้สุ่มนะครับผม สูตรนี้ก็คือแบบว่าให้เรากด1ครั้ง25เพชรไปประมาณสัก6รอบ6รอบนะ แล้วก็กด5ครั้ง100เพชรไปเลยนะครับผม กดไปเลย3ครั้งแล้วก็มากด แล้วก็มากด1ครั้ง25เพชร3ครั้งแล้วก็มากด5ครั้ง ประมาณสัก2ครั้งนะครับผมก็จะได้ไม่แน่อาจจะได้นะสูตรนี้นะ ลองเอาไว้ใช้กันดูเผื่อได้นะครับผมสูตรนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้การันตี 100% นะ เอาไปใช้ลองดูได้นะครับผม ใครได้แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมมามันเดี๋ยวผมเปิดคลังให้ผม เดี๋ยวผมเปิดคลังของผมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน เผื่อคลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ผมมี M4A1 นะครับผมเป็นแบบถาวรเลยถาวร โทษทีครับเน็ตช้าช่วงนี้ Wi-Fi ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็มีซองกวางสีฟ้า ลูกซองธรรมดาสีฟ้าแล้วก็ AK มีทั้งหมด4กระบอกนะครับผม4ดิไอรวมไอ้นี่ด้วย ไอตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มี UMP ทั้งหมด4กระบอกอีกเช่นเคยนะครับผม MP5 ผมมีทั้งหมด2กระบอกนะแล้วก็ปืนพกผมมี1กระบอกที่เขาแจกมานะครับแล้วก็ G18 1กระบอกนะครับผมแล้วก็ M14 1กระบอก2กระบอกดิแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่นับนะเพราะว่ามันไม่มีอัตรานะครับผม แล้วก็สกาผมมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5ตัวนะครับผมแล้วก็ VH ผมมีทั้งหมด2ตัว มันไม่มีอัตราเลยนะครับในการยิง แล้วก็ กอซ่าผมมี1กระบอก แล้วก็ MP40 ผมมี4กระบอกนะครับผมแล้วก็กระทะผมมีกับอันเดียวนะ กระทะผมมีอันเดียวแล้วก็มีดนะครับผมมี2อัน ใส่ดีกว่าอันนี้ใส่แล้วสวยดีแล้วก็ HKH นะครับผม HKH ผมมีทั้งหมด4กระบอกนะตัวนี้ rare เลย ตัวนี้ item rare เลยนะครับ HKH เนี่ยโอ้โหโคตรสวย อันนี้ผมมาทำคลิปสอนแล้วเปิดคลังมาเนี่ย แล้วก็ M249 นะครับ ตัวนี้เลย มีหนึ่งกระบอก เอ้ยสองนี่ไอ้นี้ด้วยสีชมพูนะครับผมสำหรับผมจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามัน บวกอัตราในการยิงครับ อัตราในการยิง2นะ ความ reload 1นะครับผม แล้วก็ คา98ผมมีกระบอกเดียวนะ แล้วก็ M79 ผมมี กระบอกเดียวเหมือนกัน FAMAS มีอันเดียวเหมือนกัน แต่ไม่มี skin เอ๊ะแต่ไม่มีอัตราในการยิงนะครับผม แล้วก็ ไม้เบสบอลผมมีทั้งหมด3อันด้วยกันนะครับผม มีทั้งหมด3อันด้วยกัน แล้วก็ M X X X ทุย XM8 นะครับผมมีกระบอกเดียวเหมือนกันตามจริงผมอยากได้ตัวสีม่วงแต่ช่วงนี้มันไม่มีงบซื้อนะครับผมก็อดไป แล้วก็มีสเปซนะครับผมสเปซใช้ตัวสีฟ้า แล้วก็ M60 เอ๊ะ M60 ก็ M60 นั่นแหละ แล้วก็ ซองควงนะครับผมมีทั้งหมด29วันนะ ตอนนี้มีเหลือ29วันนะครับผม แล้วก็ไอวอลนี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ระเบิด 4 5 6 7ผมมีทั้งหมด7ลูกนะ แล้วก็ไอวอล1 2 3 4ผมมีทั้งหมด4ลูกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น item rare เลยนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ไม่ชอบก็กด dislike ได้เลยนะครับผม ผมอาจจะมีพูดติดติดขัดขัดมั่งก็ผมพูดเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยอยากหัดลองทำ YouTube นะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ